มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมวัดไทย That is about the I just want to know about the name of I know them. I know them. Famous monk in Thailand. Yeah. อ่าฮะ อันนี้ก็จะมีเกจิอาจารย์ อันนั้นก็จะเป็น อ๋อ พูนศักดิ์เจเนอเรล อ๋อ โอเค so I understand. Yeah. อ่าฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่เราอยู่ในลอสแองเจลิสนะคะแล้วก็เดินทางออกจากไทยทาวน์เพื่อที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านนะคะไปเที่ยวชมวัดไทยลอสแองเจลีสหรือวัดไทยใน LA คุณผู้ชมตามเราไปเลยนะคะ
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราอยู่ที่ไทยทาวน์นะคะด้วยความที่ว่าวันนั้นเรามีธุระเข้าไปทำเขาเรียกว่าเป็นบัตรประชาชนไทยใบแรกในสหรัฐอเมริกาที่สถานกงสุลใหญ่ไทยณนครลอสแองเจลิสนะคะหลังจากนั้นเราก็ไปที่ไทยทาวน์พอทานอาหารเสร็จที่ไทยทาวน์เราก็ออกเดินทางจากตัวไทยทาวน์หรือชุมชนคนไทยในถนนฮอลลีวูดค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็จะนอกเรื่องนิดนึงนะคะคือตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยวัดไทยที่อยู่ในสหรัฐอเมริกาเนี่ยมีมากกว่า100กว่าวัดนะคะร่วมๆ120 วัดแล้วก็วัดที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานี่คือวัดนวมินทราชูทิศนะคะตั้งอยู่ที่รัฐแมสซาชูเซตส์ค่ะแต่ว่าวัดไทยในนครลอสแองเจลิสเนี่ยถือเป็นวัดไทยแห่งแรกและก็เก่าแก่ที่สุดในสหรัฐอเมริกานะคะโดยที่ว่าวันนั้นที่เราออกเดินทางไปเนี่ยเราเดินทางจากถนนฮอลลีวูดบูเลอวาร์ดนะคะผ่านเส้นทางมากมายเพื่อที่เราจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปชมวัดไทยแห่งแรกในสหรัฐอเมริกาที่ Cold Water ในชุมชนของ North Hollywood ลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกาโอเคค่ะคุณผู้ชมตามเราไปเลยนะคะค่ะไปเลยค่ะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ที่คุณผู้ชมเห็นนี่ก็คือลูกชายของสามีนะคะเพิ่งจะอายุ20 21นะคะแล้วก็แฟนของเขาส่วนที่วันนั้นทำไมถึงได้พาไปก็อย่างในคลิปก่อนเราบอกคุณผู้ชมไปด้วยความที่ว่าแฟนเราไปทำธุระที่รัฐมิสซูรีนะคะฉะนั้นเราก็จำเป็นที่จะต้องไปทำบัตรประชาชนซึ่งตามความเป็นจริงแล้วเนี่ยการที่จะมีถิ่นฐานอยู่ในสหรัฐอเมริกามีบัตรประชาชนเราก็สามารถจริงๆมันทำอะไรไม่ได้ในสหรัฐอเมริกาเราต้องมี ID มี Green Card นะคะซึ่งนั่นก็คือใบเขียวเพื่อที่เราจะอยู่ในสหรัฐอเมริกาแต่ด้วยความที่ว่าวันนั้นเราต้องไปทำบัตรประชาชนเพื่อที่เราจะต่อพาสปอร์ตแล้วก็ทำยื่น Green Card ในปีถัดไป ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่ขับรถมาร่วมๆชั่วโมงหนึ่งนะคะผ่านเส้นทาง
See Thai about Thai.
เยอะแยะมากมายเราก็มาถึงบริเวณวัดนะคะซึ่งที่แห่งนี้เป็นเขาเรียกว่าเป็นชุมชนของ North Hollywood อยู่ในส่วนที่เรียกว่า North Hollywood ชุมชนของ Cold Water นะคะวัดไทยในนครลอสแองเจลิสตั้งอยู่ที่ถนน
Yes.
8225 Cold Water Canyon Avenue North Hollywood รัฐแคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา
Good. See Korean.
นะคะแล้วก็คุณผู้ชมดูอันนี้คือเขาเรียกเป็นอุโบสถเนาะเป็นที่ทำการเป็นอุโบสถที่คนเขาก็จะมาร่วมทำกิจกรรม ภายในบริเวณวัดนะคะค่อนข้างที่จะกว้างวัดแห่งนี้นะคะ
Yeah, that is not Buddha,
มีเนื้อที่ ทั้งหมดประมาณ
not about Buddha, but just
12 ไร่นะ คะคุณผู้ชม
people we believe about that.
ค่อนข้างที่จะกว้างเลยก็ว่าได้
Yeah, you can wish and make everything. Oh, this for yeah. Ah.
ค่ะคุณผู้ชมวัดไทยแห่งนี้นะคะสร้างขึ้นเมื่อวันที่ 19 พฤษภาคม 2515 หรือร่วมๆ 53 ปีที่ผ่านมานะคะมีพระที่ประจำอยู่ที่นี่ประมาณ 16 รูปนะคะแล้วก็เปิดทำการทุกวันปิดเวลาประมาณทุ่มหนึ่งโดยประมาณนะคะแล้วก็ภายในบริเวณจะประกอบด้วยอุโบสถศาลาที่เรา
It's very colorful.
Mm.
เห็นนี่คือ1หลังแล้วก็
This not so beautiful.
สำนักงานของวัด 1 หลังแล้วก็มีพวกเรือน
If in Thailand, very huge and very beautiful.
รับรองแล้วก็ บ้านพักของ
Oh, I bet.
ครูประจำ
Yeah, did it just because it not in Thailand.
การ
So okay.
Yeah.
Yeah. Uh-huh.
The elephant.
อันนี้เป็นอนุสาวรีย์ของเสด็จพ่อร5นะคะ สาธุ I believe about him. Yeah.
Mm.
It look like Thai people also think he is an angel right now.
Oh, I see.
We believe about that. Very good.
Yeah.
He was very good king. Do many things for Thailand.
Yeah.
Yeah. Uh-huh. Wow. Wow. I like.
ค่ะคุณผู้ชมหลังจากที่เราเข้ามาข้างในนะคะเดินชมสถานที่ภายในวัดซึ่งค่อนข้าง
มาถึงแล้วค่ะคุณผู้ชมวัดไทย
ที่จะใหญ่กว้างขวางนะคะด้วยความที่ ว่า
That is about
กินเนื้อที่ทั้งหมดประมาณ 12 ไร่เลยก็ว่าได้แล้วก็ถือเป็นวัดไทยแห่ง แรกในสหรัฐอเมริกา
I just want to know about the name of
ที่ ถือกำเนิดเกิดขึ้นในสหรัฐอเมริกาค่อนข้างยาวนาน
I know them.
มากกว่า 53 ปีที่ผ่านมานะคะแล้วก็
I know them. Famous monk in Thailand.
เป็นชุมชนที่คนไทยหรือก็
Yeah. อ่าฮะ
คนที่เป็นเขาเรียกว่าเป็นอเมริกันที่มี
อันนี้ก็จะมีเกจิอาจาร อันนั้นก็จะเป็น
เชื้อสายมีเชื้อสายไทยบ้าง
อ๋อ
แล้วก็คนที่แต่งงานกับ
พูนศักดิ์ General อ๋อโอเค so I understand.
คนไทยเขาก็จะพากันมาที่วัดไทยแห่งนี้เป็นประจำ แล้วก็อย่างที่เราเห็นนี้นะคะ
Yeah.
เด็กๆหรือว่า
อ่าฮะ
ลูกๆของ
I think we can, yeah, we can get inside.
สามีเขาเป็นคริสต์นะคะ เขาก็มากับเรา เป็นอะไรที่น่ารักมากเลย ด้วยความที่พอขึ้นไปเขาก็
Yeah.
จะกราบไหว้เหมือนที่เราทำ
เรามาถึงวัดไทยกันแล้วนะคะ
อันนี้เราพาคุณผู้ชมขึ้นมาตรงอุโบสถข้าง
อ๋อ yes, Thai people
ในนะคะ แล้วก็คุณ ผู้ชมไม่ต้องเตรียมเครื่องสังฆทานดอกไม้ธูปเทียนมานะคะ
take off our shoes. Yeah.
เพราะว่าที่แห่งนี้เราสามารถถวายปัจจัยแล้วก็เอาเครื่องสังฆทานดอกไม้ธูปเทียนจากตรงนั้นได้ การที่เราจะถวายปัจจัยนั้นขึ้นอยู่กับกำลังศรัทธาของเรานะคะ แล้วก็เป็นอะไรที่วันนั้นเป็นวันที่เราไปก่อนช่วงปีใหม่ พระคุณเจ้าท่านก็พูดกับเรานะคะว่าที่นี่มีกิจกรรมต่างๆมากมาย
See? Smile.
เราสามารถที่จะมาร่วมกิจกรรม ได้แล้วก็มีพิธีเขาเรียกว่าเป็นกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปีส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่
Okay, thank To show you something. Is about for
นะคะ แต่ก็เราก็อยากจะไปเช่นเดียวกัน
day
แต่ว่าอันเนี้ยเป็นคลิปที่เราลงย้อนหลังปีใหม่
this, yeah, is for who?
แต่ว่าเราก็เรียนคุณผู้ชมตรงๆ คือเราไม่ได้ไปเลยนะคะ
Your birthday is Sunday. This my birthday.
Oh,
Monday, Tuesday, Wednesday. Yeah, you can do like this. I can hold this.
yeah.
I can donate for, just put money for wellness in my next life.
Yeah. Okay.
I have small money.
<laughs>
We do like this, see?
Yeah.
<laughs>
<laughs>
We do like this.
Let me get this one.
We have a lot at home.
ค่ะคุณผู้ชมอันนี้ก็เป็นพระประจำวันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันจันทร์อังคารพุธพฤหัสทั้งหลายทั้งปวงนะคะ ครบ7วัน ส่วนตัวเราเกิดวันจันทร์ก็ถือโอกาสทำบุญประจำทุกวันเลยนะคะ ด้วยความที่ว่ามีเหรียญค่อนข้างเยอะ เหรียญที่ว่าก็คือเหรียญที่เป็นเงินเซนเงิน US ดอลลาร์สหรัฐอเมริกานะคะ ครบทุกวันแล้วก็ที่เยอะหน่อยก็คือวันจันทร์วันเกิดของเราเองค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะคุณผู้ชมทำกิจกรรมอยู่ที่นั่นได้ประมาณสัก 30 นาทีเราก็ได้เวลากลับบ้านนะคะ อัน นี้
Can you see the window?
รอบๆตัว
Yeah.
Beautiful.
อุโบสถหรือศาลาวัดนะคะค่อนข้างที่จะใหญ่ซึ่งส่วนมากที่เห็น
Mm. Yeah. อ่าฮะ ขอบคุณมากนะคะคุณตา
ในวันนั้นก็จะเป็นคนไทยแล้วก็
ขอบคุณค่ะ Thank you so much.
ที่คุณผู้ชมเห็นนี้ก็คือคุณตาที่เขาทำความสะอาดวัดนะค่ะคุณผู้ชมแล้วก็ด้วยความที่
Yeah.
พอเราทำกิจกรรมเสร็จแล้วเราก็กลับบ้านนะคะ ซึ่งจริงๆแล้วใช้เวลาประมาณ 20-30 นาทีก็เสร็จแล้วนะคะ เป็นการถวายสังฆทานถึงบิดามารดาที่ล่วงลับไปค่อนข้างที่จะเร็วเลยก็ว่าได้ มันเหมือนกันกับที่เราทำในประเทศไทยเรานะคะ แต่ว่าด้วยความที่วันต่อไปนั้นเราก็รออยู่ประมาณ 2-3 กลุ่มเขาจะมีมาเป็นประมาณ 2-3 คู่นะคะ และเราก็ได้เวลาเดินทางกลับบ้าน ซึ่งไม่ได้ไกลจากวัดไทยณแห่งนี้มากนักนะคะ โอเคค่ะ ยังไงก็ตามค่ะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่เรา มีโอกาสได้ไป ที่วัดไทยที่ถือว่าเป็นวัดไทยในสหรัฐอเมริกาแห่งแรกในสหรัฐอเมริกานะคะ แล้วก็เป็นเวลา 53 ปีที่ผ่านมาแล้วที่วัดไทยแห่งนี้ถือกำเนิดเกิดขึ้นมาที่ในนครลอสแองเจลิสนะคะ คุณผู้ชมท่านใดที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้หรือใกล้ๆแถวถนน Cold Water Avenue หรือ North Hollywood ในลอสแองเจลิสแคลิฟอร์เนียก็สามารถมาทำบุญและก็พบปะสังสรรค์ได้ แล้วก็อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปที่นี่ก็ค่อนข้างที่จะมีกิจกรรมต่างๆเกี่ยวกับพุทธศาสนา แล้วก็กิจกรรมสำคัญๆเหมือนกันกับคนไทยในประเทศไทยเลยก็ว่าได้
สำหรับคลิปนี้เราก็ขอขอบคุณคุณผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะที่ติดตามเราแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้เราแล้วก็มีคอมเมนต์เข้ามา อะไรที่เป็นประโยชน์แล้วก็เราสามารถที่จะถ่ายทอดให้กับเพื่อนๆคุณผู้ชมได้รับชมกันเราก็ยินดีถ้าหากสงสัยหรือยังไงก็สามารถ ส่งข้อความเข้ามาคอมเมนต์ติชม อะไรได้นะคะขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณมากค่ะ อย่าลืมนะคะกดติดตามด้วยนะคะขอบคุณค่ะบ๊ายบาย